สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ ที่อู่ช่างเชษครับวันนี้ มาดูรถไถตัวนี้ <coughs> เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์อู้ มีฮอนด้วย เอาช่างจะทำอะไรอ่ะ
พ่วงพ่วงพ่วง
ผมจะขับรถไถผมไม่ได้ขับโฟล์คลิฟต์แน่ขับ
พ่วงไงไม่ติดไม่ติดไม่ติด
อ๋อจะเอารถนี้มาพ่วงอ๋อ นึกว่าจะให้ให้ผมรีวิวโฟล์คลิฟต์ให้รีวิวโฟล์คลิฟต์เหรอช่าง
ช่างให้รีวิวผมนี่
<laughs> อันนี้หยอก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 
พ่วงวะ จอดมานาน
หยอกครับหยอก คือไม่ได้ใช้งานเลยเหรอ
ไม่ค่อยได้ใช้ออกงานอะไร
อือ อันนี้ทำมาจากไหนนี่
สุพรรณช่างแจ้นครับ
ช่างเจ้น
ช่างแจ้นสุพรรณนี่
จัดหนักนี่ครับ
ช่างแจ้นจันนั่ง
นี่วิธีบุวิธีเอ่อพ่วงแบตต้องอย่างนี้นะครับ ดินต้อง อยู่กับตัวรถเลย ครั้งเดียวติดครับ ไม่ติดครับไฟไม่พอ ไอ้นี่เครื่องเล็กนิดเดียวไงไอ้นี่เครื่องใหญ่ เร่งเร่งคันเร่งด้วย อู้ ไม่ไหว
ไปไปไป
ไม่ไหวครับ จะจะฟังเสียงซะหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห อู้ดูภายในครับ
มารีโวมา
สุดยอดเลยอะภายในครับโอ้โห
จอดไม่นานจอดไม่นาน
ต้องถอดรองเท้าไว้ข้างล่าง โอ้ไว้ข้างบนนี่แหละได้อยู่ โอ้ อู้ ฟาดมีกล่องเสียงด้วยตัวนี้ มีไมค์พูดด้วยครับแน่นอนจริงๆของแท้นะเนี่ยญี่ปุ่นแท้เลยนะเนี่ยตัวเนี้ย มีเอด้วย นี่ครับ มีเครื่องเสียงแต่เครื่องเสียงเปิดไม่ติดนะ เห็นว่าไฟช็อต ไฟตันน้ำมันช็อต โอ้โห สิบนิ้วครับ สวยงามมากเลยครับ ไอ้นี่ไอ้นี่เกียร์อะไรนี่
มันมี เกียร์กลางเลย
อันนี้เดินหน้าถอยหลัง
ใช่เดินหน้าถอยหลัง
อันนี้น่าจะไม่ใช่แล้ว
อันนี้เดินหน้าถอยหลัง
อันนี้ผาน
ผ่านนี่นี่นี่ ผ่าน
ผานหลังอ่ะ
อ่า
อันนี้ผานหลัง
ผ่านหลังอยู่นู่นผ่านหลังอยู่นู่น
ผานหลังอยู่นี่
เออ
นี่นี่นี่ผานหลัง
อ่า
อันนี้อะไรเกียร์ นี้ อ๋อ นี่น่าจะเป็น เอ้า มีสองเกียร์ อู้ร้อน
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟไม่พอครับ
ไปไม่พอ ไม่เข้าไปไม่พอ
ชาร์จก่อนก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องชาร์จก่อน แยกน้ำมันช่วยหน่อย แยกน้ำมันช่วยหน่อย
แยกได้
จะติดแล้ว
ได้ได้
อ้าวบิดไม่ไปอ่ะ
อ่าโอเค
โอ้ เสียงยังโหดเลยอ่ะ เสียงยังโหดเลยอ่ะ อู้ โอ้ ดับไม่ได้นะเนี่ยดับสตาร์ทติดยากเลยนะเนี่ยแต่ถ้าได้สตาร์ทแล้วก็เดี๋ยว เสียงเพราะมากเลยอ่ะ ภายในสวยมากเลย ภายในสวย สวยจริงๆ ปั๊ม นี่ก็จะเป็นปั๊ม ระบบภายใน เย็น แอร์เปิดแป๊บเดียวเองเย็นฉ่ำเลย ไปลองเปิดไฟดูติดหรือเปล่า มันก็จะเป็น มีบูทมีวัดบูทมีไฟเลี้ยว นี่อะไรนี่ น่าจะไฟเลี้ยว นี่น่าจะเป็นสวิตช์วอล เครื่องเสียงสวยงามมากแต่ว่าจะเปิดน่าจะมีไฟครับเปล่า น่าจะมี แอร์นี่เย็นฉ่ำเลย เย็นมากเลย เดี๋ยวลองขยับดู ขยับเป็นหรือเปล่าเนาะ ดับนี่ต้องพ่วงแบตอีกนะเนี่ย
ช้าหน่อยช้าหน่อย
ตัวนี้ล่ะ โอ้โหกระโดดกระโดดกระโดด
ตัวนี้มันหน้าถอยหลังเนี่ยตัวนี้ตัวหน้าถอยหลัง
อันนี้ล่ะ
น่าจะตัวนี้
อันนี้อะไร
ไหนวะ นี่ ลองลองลอง
อันนี้อะไรเดินหน้าถอยหลังนี่
ไหนวะ
เออ
อ่า
อันนี้เกียร์ อันนี้เกียร์ เนี่ย เกียร์มันมีสองสองลูก อู้มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลยอ่ะ มองแบบ แบบมองไม่เห็นเลยอ่ะ ผมมองไม่เห็นเลยนะเนี่ยมืดตึ๊บเลย มีเบรกมือด้วย นี่ก็ เป็น สวิตช์ไฟ ระบบแบบ สวยงามมากเลยอ่ะอู้ เสียงเสียงยังโหดเลยอ่ะ เสียงยังโหดเลย เสียงยังโหดเลย หล่อ หล่อมากเลย โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ